ดำรงครับมุมแดงครับน้ำเงินนี่ศรทนงรถสวยจ่าเจสายพริ้วหรือว่าทีเคยุทธนานะครับ คนเดียวกันแล้วครับ
ยก
ขวาขยับเข้าหาซ้ายครับ
นี้จะเห็นอะไรไหม อากาศมันเย็นนะพลาดมานี่หลับได้เลยนะ
ครับ
ฝืนยาก
ใช่
<laughs> เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อพร้อมพัก <laughs> ซ้ายกับขวาเลยแม่ มีโอกาสครับ แล้วต้นๆออกเยอะแบบนี้ครับ โดนก็ได้ลุ้นแหละครับเผลอๆมีสิทธิ์ได้เฮเอาแม่ขยับหลอกแต่เตะล่างโอ้โหหลบสวยครับ ฟาดเข้าไปครับครึ่งหมัดครึ่งศอก จังหวะนี้ในครับแลกกันผ่านไปตรงนี้เกือบ1 นาทีครับทำได้ดีทั้งคู่ครับวุฒิเดชฝ่ายแดง ศรทนงฝ่ายน้ำเงินครับดูครับหมัดแข้งแลกกันใน ตีได้ไหมเด้งไปก่อนครับวุฒิเดชได้ไม่ได้ไม่รู้เอาทรงเอารูปไว้ด้วย
พยายามตั้งลำออกทรงสวยๆแล้วครับ แข้งซ้ายครับศรทนงครับ ส่วนมุมแดงก็พยายามเบียดเข้าไปแล้วครับวุฒิเดชครับ ยังไม่ได้เห็นลูกล็อก ขึ้นคอวงในครับ
ใจเย
<laughs>
็
ยังไม่ได้เห็นตรงนั้นนะครับ
นๆใจเย็นๆ
อันนี้นอกต่อนอกไปก่อนครับจังหวะยืนคุย เดี๋ยวดูครับคุยไปคุยมารู้เรื่องหรือเปล่าครับซ้ายเตะไม่โดนขวาพยายามเตะเข้าไปครับพยายามชาร์จคืนเลยนะครับ
แม่ยัง ติดบังซะส่วนใหญ่ครับดูครับซ้ายศรทนงครับยังติดบังวุฒิเดชครับ วุฒิเดชขยับเอาหมัดแม่คอมกันไปทั้งคู่ดูในครับล็อกดึงไม่ได้ครับท่านกันครับแข้งซ้ายมาครับแม่ ศรทนงเตะแล้วบังคาโดนศอกอ้าวจังหวะนี้เสียหลักยังไงครับแม่พลาดท่าถือว่าเสียเหลี่ยมเสียทรงเลยครับเมื่อสักครู่นี้
ไม่หลุดไม่หลวมเลยเลยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องครับคู่นี้ครับเอาขวามา
เดี๋ยวได้หลับ เดี๋ยวได้นอนก่อนเวลาเอาโอ้โหเดือดเดือดพักแป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่ง
จอมยุทธตุ้ยหนุยครับ สายดินเผาครับออกนำไปแล้วเดี๋ยวดูครับ มุมแดงเบียดติดของวงในแล้วจะเป็นยังไงครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมเลยครับวุฒิเดช
ต้องพยายามเบียดแล้วก็ปล้ำในตีตีเอาเบียดเข้าไปโอ้โหแล้วก็หักลงไปเลยนะครับเอาละครับอย่ายุบอย่าย่นนะครับสายจัดก็จริงแต่วุฒิเดชนี่ถือว่าเป็นจอมพลิกล็อกนะครับไฟที่แล้วนี่แสดงให้เห็นแล้วนะครับค่อยๆขยับมีแข้งขวาในนี่โอ้ตีได้เหนียวแน่นใช้ได้ครับ
โยกเข้าหาโยกเข้าหาอ้าวต้องฝ่าแข้งซ้ายไปด้วยนะ ถึงตัวแล้วครับ ขึ้นคอพยายามตีเข้าไปครับวุฒิเดช นอกของนายฉันขอได้หรือเปล่าครับ ตีเข้าไปแต่ว่าเนี่ยครับ
ของง่ายๆเลยเหรอ
ศรทนงก็พยายามตีสู้ตีคืนเหมือนกันครับ
อ่ะดูครับ วุฒิเดชขยับแหมซ้ายศรทนงค์ซ้าย2ทีได้ดูในครับคีบศอกไปวุฒิเดชพยายามจะเดินเข้าไปแต่โดนซ้ายเอาสวนขวาคืนเหมือนกันครับเอาพยายามเร่งเข้ามาครับทำได้ดีด้วยครับศรทนงค์อย่าถอยเยอะไปนะบังลีถอยเยอะไปไม่ดีนะ
วุฒิเดชนะเบียดออกแข้งขวานะครับแล้วก็พยายามจะปล้ำในศรทนงค์ก็มีซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านเก๋าเกมเลยครับโอ้เบียดต้องเดินให้เร็วแล้วเบียดเข้าไปจับได้ตีได้ไม่ได้โอ้โหเป็นศรทนงค์ที่ไล่แขนแล้วก็แทงก่อนด้วยครับวงใน
ช่วงปลายๆครับยกที่3ครับ ค่อยๆสืบค่อยๆก้าวเข้าไปครับไม่กล้าจะผีผามเหมือนกันเอาเจอแข้งซ้ายมาเตะคืนไม่โดนด้วย ขยับเข้าไปครับขวาหลุดเจอซ้ายอีกแล้ววุฒิเดชวุฒิเดชลุยวงในอย่างเดียวครับ ตีเข้าไป ศรทนงค์เนี่ยครับบิดมาครับ แยกมาก่อนครับ เดินขยับเข้าไปครับเจอซ้ายโอ้้ย
โอ ย โอ้โหเหมือนระเบิดแล้วตุ้มเลย
จังหวะดัก
ชายโครงมันลดน้ำหนัก
อ๋อโดนปรับด้วยเมื่อเช้าใช่
ลด2 โล
ชั่วโมงเมื่อเช้าโดนปรับ 3,000
ดูภาพช้าๆนะครับนี่แหละครับซ้ายเข้าไปโอ้โหชายโครง ซ้ายเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับเม็ดนี้ดูจ่าเจตนะครับได้จังหวะโชว์สเต็ปอีกแล้วนะครับเวลามวยชนะ ช่วงนี้ได้เต้นบ่อยนะครับจ่าเจตดูมุมนี้ได้อีกมุมหนึ่งปักเข้าไปโอ้โหซ้าย จุกจี๊ดขึ้นมาแล้วครับ โชว์สเต็ปอีกแล้วนี่นะครับดูครับช่วงนี้นี่เดินสายเต้นกับทุกเวทีเลยนะครับ